ไก่ย่างฮะ หมักนุ่มสด
10 บาทจ้าถ้าอย่างนี้100 เดียวจ้า
ไก่ย่าง5 ล้านร้อน290ใหญ่ๆตามไซส์แบ่งไซส์เรียบร้อยครับ มาพอกันที่สนามบินกลางป่า ไปไหนเติร์ดเลยสนามบินกลางป่า สนามบิน เขาเลี้ยวกันหมดเลย เขาเลี้ยวมันก็ไปจันทบุรีนี่ปีเลย
บ่นะ ไปน้ำรถคันขาว
นะ
เมืองเก่า
เมืองเก่าอำเภอท่าไม้พี่น้องโอ้ยโดดเนียนครับในเมือง GPS พาลงมาในเมืองพี่น้อง สถานีตำรวจอยู่นี่เป็น อำเภอท่าไม้จันทบุรีพี่น้องหลงมา รถก็หลายหลายนกก็หลายหลาย
บ้านเมือง บ้านก็ยังทรงเก่าอยู่
บ้านเมืองเก่าเลยพี่น้อง รถมอไซค์ก็บดีรถใหญ่วันนี้เอาเข้าไปสู่ จะไปยังไงกันมาเนี่ยเหยียบมันตายจะบอกสู่หาสู่
เขตขายโรตีบ่ได้เด้เนี่ย
อีก200 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
โอ้ทุเรียนแม่ทุเรียนเต็มเลย โอ้มาผ่อสวนทุเรียนนะพี่น้องโอ้ต้นยางใหญ่เลยงวยเต็มเลยพี่น้องโอ้
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
มอไซค์
แล้วเลี้ยวซ้าย
ใส่อะไร
ก็ซื้อร้านดีๆ เอ้ก็ไปนั่งร้านดีๆ ไม่เป็นไรมาแล้ว
ตลาดเจริญสุขจันทบุรีไปเดินกันเลย ยังห่อนอยู่พี่น้องตอนเนี้ย ตลาดกว้างอยู่นี่เข้าพี่ก็มี ไปย่างกันเลยพี่น้อง ตลาดเจริญสุข จังหวัด จันทบุรี ตลาด กระทรวงพาณิชย์ พี่น้อง มาหอดพ่อลูกชิ้นเลย <laughs> จันทบุรีพ่อลูกชิ้นเลย ขนมหวานพี่น้อง ข้าวลอดช่องมันมาอยู่มันบ้านบ่ายโมงพี่น้อง ลูกชิ้นกำลังทำผักอยู่ลูกชิ้น น้ำอัดลมก็มี ขนมไทยคู่ละ25 บาท ข้าวขาหมู60 100ลูกชิ้น นี่เขาเรียกปลาอะไร
ปลาขาไก่ปลาเค็ม
ปลาเค็ม ตัวเท่าไหร่
50กับ60
ไม่เอาปลานี้ไหมขาไก่เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาขาไก่
ปลาขาไก่แบบที่เอามาไหม ใช่ไหม เดี๋ยวขอเดินในก่อน แล้วอันนี้ปลาอะไร ปลาทู อันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อย
อันนั้นเป็นปลาเค็มอันนี้ไม่เค็มเหมือนเป็นปลา
อ๋อสดๆเลย ไม่ใช่จะได้ปลา ตัวเท่าไหร่
ปลาทูมี60 80
อันนี้80อ่ะ
80ค่ะ
ไม่ใช่เอาปลาทูได้ไหม ขนมก็มีพี่น้อง แกงถุง ลูกชิ้นย่าง <laughs> ข้าวขาหมู60 70ดักแด้ของแท้50 บาท <laughs> ไก่ย่าง5 ดาว ไก่ย่างนมสด หมักนมสด โอ้มะม่วงหอมมากเลย
นี่เป็นลองหน่อย นะครับผมก่อนนะครับ
ปลากระพงทอดตัวเท่าไหร่
ทอดน้ำปลา160 บาทจ้าถ้าอย่างนี้100 เดียวจ้า
100 เดียวจ้าทอดน้ำปลาเหมือนกันจ้า
100 เดียว100 เดียวทอดน้ำปลา
ไอ้นี่ทอดเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ทอดเสร็จพร้อมทานเลย
เท่าไหร่
เท่าไหร่หนมปลาทูทอดเท่าไหร่
จ้า คู่ละ170จ้า
170
จะเป็นไซส์ใหญ่ด้านนี้เลยใหญ่
<laughs> ย่างห้าลาวร้อนๆ พริกกะเหรี่ยง ผัก
ไม่แก่ก่อน
20 บาท
หันทับเนี่ยพวกนี้มันจะราคาถูกค่ะของกระดาษ
สดๆทุกลูก ผลไม้มาใหม่ทุกวัน ทุเรียน100 บาท หมอนทอง เนื้อวัวพี่น้อง เนื้อหมูสดๆ
มือสามชั้นสิ สามชั้นเดี๋ยว
เอาไปนู่นเหรอแม่
เธอเดินทั่วเลยเธอน่ะ ตามหลอกกัน
290ใหญ่ๆ ตัวละ90ตัวละ80ตามราคาเลย ตามไซส์แบ่งไซส์เรียบร้อยครับ
ปลากันไหมจ้า
ร้านปลานิล แบ่งไซส์มาเรียบร้อยตามขนาด <laughs>